คันผมบ่มาคืนนี้ มื้ออื่น เพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาเงินใดไปหาพาลูกไปหาหมอ
ครับ
แล้วบ่ฮู้ว่ามื้ออื่นสิเอากับข้าวใดมากิน
มื้อนั้นมัน แม่น
ครับ
ข่อยมานี่ข้าวเหลืออยู่หลายบ่
แล้ว
นั่นแหละครับ
นี่เด้อัน
อ๋อเหลืออยู่ถุงประมาณ5โล
นี่ล่ะเนี่ย
ครับ
ข้าวเหลืออยู่ประมาณ5โลถ้าเบิดนี่คือเบิดเลย
เมิดเลย
ครับ
อ๋อมืดวะ สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปเดี๋ยวบ่
ครับได้ครับได้ครับ
คันแม่นบ่ได้เดี๋ยวผมไปเบอร์หน้าเอาบ่เป็นหยังเนาะ
ได้ครับ ครับ
โอ้อันนี้มาแบบปุ๊บปั๊บเลย
เออสวัสดีครับ
มาว่ากันดอก มาหมดเลย สวัสดีครับสวัสดี FC พี่น้องที่รักทุกท่านที่อยู่ในเพจบุญมาพาจ๊วดมนกรุ๊ปครับ พอดีมี บ้านไกลเลื่อนเคียงเพิ่นขอความช่วยเหลือมาเนาะแล้วคอยสิพาส้มเราก็ไปดูครับว่าลักษณะการขอความช่วยเหลือเพิ่นเป็นจังไดพอดีเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายคลิปแล้วนะพี่น้องเพื่อเดี๋ยวจะได้ประสานหน่วยงานรัฐเข้ามาดูแลด้วย
ครับ
อันนี้มีหน่วยงานทางใดเข้ามาดูแลยัง
มันมีแต่เงินเดือนผู้เฒ่าครับ
มีแต่เงินเดือนผู้เฒ่า
ครับกับเงินพิการประมาณ 400-500ครับ
อ๋อ มานี่มาไกลๆผมเด้อ
ครับ
แล้ว ผู้ใหญ่บ้านนี่ยังเขารับรู้ปะ
เพิ่นก็รับรู้แต่ว่าแม่เพิ่นพิการเพิ่นเอาเงินเดือนพิการให้ครับ
เงินเดือนพิการให้
ครับ
แล้วมีเรื่องเอาเขาเอาอิหยังมาให้แหน่ปะ
บ่มีครับมีแต่เอาเงินเดือนผู้เฒ่าซื้อครับ
เอาเงินจนผู้เฒ่าซื้อมันก็
ครับผมก็ได้เฮ็ดงานแหน่บ่ได้เฮ็ดงานแหน่ครับอ้าย
แต่ว่าเพิ่นก็รับรู้รับเรื่องอยู่เนาะหน่วยงานเนาะ
ครับ ก็เพิ่นก็ให้แต่มีเงินเดือนผู้เฒ่ากับเงินเดือนพิการนี่ครับ
อ๋อ มาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในบ้านกัน
ครับ
พอดีว่าอัน ข่อยก็กำลังอยู่ในบ้านนั่นล่ะกำลังเล่นงอกๆแงกับลูกเพิ่นโทรไปคนบ้านเดียวกัน
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นมีหยังให้ซอยเหลือแหน่เดี๋ยวลองเข้าไปเบิ่งครับพี่น้อง
ครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเด้อ
ครับเขา
ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเข้าบ้าน
เข้าโลดเข้าโลดเลย
ครับ เอามา
โอ้ย
ยายสวัสดีครับ
แต่ยังว่าตาบ่
สวัสดีครับ
ตาบอดลูกเอ้ย
ตาบอดบ่
ไปใส่บ่ได้เลยได้นอน
ไปใช้บ่ได้เลย
มืดตึ๊บเลยยังว่า
มืดตึ๊บเลยบ่
มืดตึ๊บเลยเด้อน่ะ
โอ้ มืดตึ๊บเลยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ไอ้
น้องบ่ต้องถ่ายบ่ต้องถ่าย บ่ต้องถ่ายน้อง <laughs> กินข้าวยัง
บ่แล้วบ่ทันมีเฮาอีหยังกินเลย
ตอนเนี้ยนะ
นั่นน่ะ
หนูกับบ่ทันกินกันบ่ลูก
บ่ทันได้กินหยังจักคนใดลูกเว้าซื่อๆตรงๆนี่ล่ะ
ล่ะ อ๋อขออนุญาตบ่ถ่ายน้องเด้อเพิ่นมีลูก3คนอีกคนนึงป่วยอยู่นี่พากันมาหมดเลยนะน้องก้อยก็มา น้ำตาลก็มาแม่ก็มา
ไอ้มันนั่นก็ไข่นั่นน่ะยังว่า
ใครบ่
ไข่ที่บักน้อยๆอะนอนแล้ว
เบื้องต้นเดี๋ยวผมยกของลงมาให้ก่อนผมซื้อแบบเบื้องต้นมาให้ก่อนเด้อยายเป็นข้าวสารเป็นอิหยังสินะ
นี่ล่ะลูกเอ้ย
<laughs> ครับเดี๋ยวผมยกมาให้
นี่แหละปลาป๋องมาม่า นี่แหละอยู่ในถุงนี่แหละ
เอาไว้ใช้ปลาปองมาม่าไว้ใช้ มาม่าปลาปอง ฮะ อยู่หม้องใดก็ อยู่ประตูหลังบ่
ไปแล้ว ผู้ใหญ่บ้านนี่บ่จ้ะ โอ้ พยาบาลละมุน แม่ละมุน
ก็มีข้าวนะมีข้าวสองถุงนะครับปลาป๋องแล้วก็ไข่มาม่าน้ำนะอันนี้ผมมาให้เพิ่นเบื้องต้นก่อนเพราะว่าเพิ่นโทรไปตอนทุ่มน้อยๆ
ครับ
นี่ผมมาหาเพิ่นนี่ฮอดทุ่มครึ่งทุ่มประมาณทุ่ม40นะตอนเนี้ยถ่ายอยู่
ครับ
เดี๋ยวผมไป รวบรวมหมู่รวบรวมพวกจักหน่อยก่อน เนาะเดี๋ยวผมไปรวบรวมหมู่พวกมา
ครับ
อันนี้จำนวนหนึ่งผมบ่บอกบ่ต้องบอกจำนวนเพิ่นดอกครับผมก็ให้ตามกำลัง
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเอาไว้ให้ลูกไปหาหมออีกนี่
ครับ
เห็นบ่
ครับ
ก็ช่วงนี้ช่วงที่
บ่ยาก
รวบรวมอยู่นี่ขาดเลยยังบอกเฮาแล้วกัน
ครับ
อันคันเฮาให้ได้ก็ให้เพราะว่าเฮาเห็นแล้ว ว่าคันแม่นโทรไปขอทางโซเชียลเฮาเป็นคนที่แบบคนบุคคลสาธารณะอันบ่
ครับ
คันขอเรื่องเงินเฮาโอนให้เฮาบ่โอนให้ไผเด้
ครับ
แม่นอยู่
แต่คันขอข้าวของจังซี่ผมให้
แม่น
ผมส่งให้เลยแต่
ครับ
ขอโทรมาขอเงินเนี่ยผมถูกหลายแล้วนะ
อืม
โดนหลอกหลายคนทุกข์อีหลีก็มี
อืม
คนหลอกก็หลายมันกลายเป็นคนทุกข์สิจงมารับกรรมตรงที่ว่าเฮาบ่กล้าซอยเขา
อืม
ก็เลยกลายเป็นพอดีอยู่ไกลมาหาเลย
ครับ
แม่น
ฝากหน่วยงานเขตคลองหาดด้วยนะครับเขามาดูแลด้วยนะอย่าว่าผมมาละลับลวงๆก่อนหน้าเพราะว่าคันผมบ่มาคืนนี้ มื้ออื่น เพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาเงินใดไปหาพาลูกไปหาหมอ
ครับ
แล้วบ่ฮู้ว่ามื้ออื่นสิเอากับข้าวใดมากิน
บ่มีเงิน แม่นแล้ว
ครับ
ถ้าหน่วยงานเห็นแล้ว ก็มาซอยเรื่องอาหารการกินเพิ่นเด้อขาดแคลนอย่างหนักเลยครับ คืออยู่นี่มันเป็นหมู่บ้านเขตอำเภอใดตำบลใดครับ
มันผมมัน <coughs> บ้านผมมันเป็นเขตกึ่งกลางครับ ไอ้นาดีกับตะเคียนครับแต่บ้าน
แต่อยู่คลองหาดบ่
อยู่เขตคลองหาดครับ
เป็นขึ้นอำเภอคลองหาดบ่
คลองหาดครับ
อำเภอคลองหาด
อ๋อนะไอ้แว่ถ้าอำเภอคลองหาดสินายกเทศมนตรีคนละคนของเฮาเนาะ ถ้าวังน้ำเย็นของข่อยเนี่ยสิเป็น วันชัยท่านวันชัยเนาะนารีรักษ์ แต่ทางคลองหาดเนาะบ่ฮู้ว่าไผแต่ว่า
บ่ฮู้ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเดี๋ยวข่อยสิประสานเพิ่นให้อีกเที่ยนึงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถามแม่อีกรอบนึงว่าเป็นหยังตาแม่คือบอดครับ
ไอ้ มันที่แรกกับอันนี้เขาเก็ดมันน่ะมันเข้า
เกล็ดมัน
ไอ้ไปตัดต้นตัดลำมันต้นมันนี่นะบัดทีนี้มัดสิมัดอันนั้น
อ๋อ สิมัดมันบ่ครับ
สิมัดมัดอันนี้มันมาครับตัดเป็นอัน แลวัน
อ๋อ
บัดนี้มันกระเด็นเข้าบัดนี้มันกระเด็นมาจากไดบุ
กระเด็นเข้าตา
บัดนี้กระเด็นเข้าตาเกล็ดมันเนี่ย
อ๋อเกล็ดมันกระเด็นเข้าตา
บัดนี้ มันก็ปวดอยู่2 มื้อ
ปล่อยอยู่2 มื้อเลยเนาะ
ก็บ่ได้ไปเขาก็ พวกลูกๆมันก็ว่าให้ไปเอาออกได้ไปเอา
อ๋ออันนี้แม่เอาตาออกเลยบ่
เอาออก
เอาออกเลยเอาหน่วย
เอา ออกข้างนึงเลยนะ
แล้วตอนมันเข้าไปมันอยู่ตั้งแต่ประมาณ10
ออกเลย
กว่าปีแล้วครับ
บัดนี้มาอยู่ได้2
อ๋อ
ปีแล้ว
มาอยู่
มันละลายบัดเนี่ย
บ้าน มาอยู่
อ๋อ
เนี่ยเกล็ดมันเนี่ยมันละลายมัน
บ้านนี่2 ปีแล้วบัดนี้ตาแล้วมันแตกปูออกมาเลยครับตอน
เลือดออกเลือดไหล
อ๋อ
เช้า
เลือดลงอันนี้เลย
โอ้โอ้โอเคแต่ก็ดูแลแม่อยู่คนเดียว
ครับดูแลคนเดียวครับ
นี่แหละมัน ก็นี่ล่ะมันก็พาไปพู้นแล้วไปสองกับลูกเนี่ยติ
ผมไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาลไอ้อารันคน
อ๋อ
ผมมีแต่ผมนี่แหละครับไอ้คนเดียว
ครับ
บ่
อัน
ไป
บัดนี้ผมมานี่คือผมก็บ่ได้ตั้งตัวกันนะครับก็คือว่าเพิ่นโทรไปเนาะ
ครับ
เราโทรไปก็คือแชทอ่ะมันน่าจะแต่เช้าเราจะข่อยเพิ่งอ่าน
แม่น
ครับ
แล้วข่อยก็รีบตอบกลับมาข่อยก็บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นละ
ครับ
ทีนี้ก็ได้วิดีโอคอลกันได้คุยกันแล้วบ้านห่างจากข่อยประมาณกิโลแม่
ครับ
บ่ถึง10 โลหรอก
เอาตีไป10โลเนาะ10กิโล ผมก็บ่ถามหยังหลายหรอกฮู้แต่ว่าตอนเนี้ยครอบครัวเพิ่นมีลูก3คนนะครับผมบ่ขอถ่ายน้องนะ บ่ขอถ่ายลูกเพราะว่าลูกนี่จะอยู่มุมนี้หมดนะครับแล้วก็มีคนเล็กมันบ่ป่วย
ครับ คนเล็กป่วยบ่สบายครับ
คนโตเนี่ยอยู่ชั้นใดล่ะครับ
อยู่ม.2ครับ
ม.2แล้วคนกลาง
คนกลางอยู่ป.6ครับ
อยู่ป.6 คนเล็ก
คนเล็กอยู่ป.อนุบาล3ครับ
อนุบาล 3ตอนนี้ป่วยอยู่
ครับ ครับบ่สบายครับ
แล้วค่าใช้จ่ายในการเรียนน่ะ
ก็ หมายถึงแบบไปเงินไปโรงเรียนหรือว่า
เงินไปโรงเรียน
ผมเป็นก็หาแหน่บางเทื่อแบบ
บางเทื่อซื้อบางเทื่อก็บ่ได้ไปจักบาทใดเว้ากัน
ได้ ได้ แต่
อ๋อ
ทำ
ซื่อๆตรงๆนี่ล่ะ
ลางเทื่อก็เจียให้ไอ้อีพี่มันไปครับ
เออ
ราคาเทอมเด้
ค่าเทอมก็ มันก็ต้องพอก่อนจะฮอดอันนี้
ก็ต้องหา
ก็ต้องหาครับ
อ๋อก็อยู่บ้านหน้าดีเนาะ
ซับตะเคียนครับ
บ้านซับตะเคียน
ครับ
ตำบล
สมกูดครับ
สมกูดอำเภอคลองหาดนะมองนี่อำเภอคลองหาดแน่นอนจังหวัดสระแก้ว
ครับ ครับ
นะหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ไปนะครับใคร อยากบริจาคของอะไรแบบใดเนี่ยบริจาคผ่านผมมาได้เลย
ครับ
แม่น
ส่วนหน่วยงานเนี่ยคือเขาถามกันเบื้องต้นแล้วเพิ่งก็รับรู้แล้วเนาะ
ครับ
รับรู้แล้วแต่ว่าสิประสานไปอีกทีเพราะว่าเรื่องความเป็นอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะขาดแคลนหนักเลย
ครับ
โอ้ยค่ะ
บ่ว่าเรื่องข้าวเรื่องอาหารการกินข่อยมานี่ข้าวเหลืออยู่หลายบ่
นั่นแหละครับ
นี่เด้อัน
อ๋อเหลืออยู่ถุงประมาณ5โล
นี่ล่ะเนี่ย
ครับ
ข้าวเหลืออยู่ประมาณ5โลถ้าเบิดนี่คือเบิดเลย
หมดเลย
ครับ
อ๋อ
โอ้ย
เอ้าบัดนี้ผมถามไปเมื่อกี้นะได้มีการเรียนกลับไปเอามุ้งมาให้กันก็คือความเป็นอยู่เพิ่น บ่มีมุ้ง
ครับ
ทั้งลูกทั้ง3คนก็บ่มีมุ้งแม่ก็บ่มีมุ้ง
ครับ ครับ
ทีนี้เอามาให้2ผืนแล้วบัด
ครับ
เลือกเอา นี่ผืนหนึ่งอันนี้ผืนขาวผืนเหลือง
ครับผมบ่มีงานเฮ็ดเลยบ่มี
มี บ่มีงาน
บ่มีงานครับ
ตอนนี้ตกงานอยู่แต่ก็พยายามหางานอยู่
ครับ พยายามหางานอยู่ครับ
แต่ก็บ่มีงานแต่ว่า
บ่มีงานครับ
คันมันมีไผทางจ้างทางไร่ไถนาก็ไป
ไปครับไปบ่เลือกครับ
บ่เลือกเนาะ เห็นยายยัง
จักคนล่ะ
อันนี้คนเดียวครับ
อ๋อ
คนเดียวแต่ว่ามีติดนำเพิ่นสอง
อืม
<laughs> ใหญ่แล้ว <laughs> อันนี้ของเจ้าของ รู้สึกดีบ่จ้า ดีใจบ่
ดีใจจ้า
เอ
ดีใจบ่ได้ซอยยาย
้ยมาคือบอก
ดีใจจ้า
เออสมความมุ่งมาดปรารถนาลูกเอ้ย
<laughs> ครับ
คิดหยังก็ให้ได้อันนั้น
ครับ
คิดสิเอาหยังก็ให้ได้
เออให้ได้หมดทุกอย่างเลยเนาะ
อย่าให้ทุกข์ให้ยากอย่าให้ ลำบาก
ครับ
โอ้ยแล้วเบิ่งย่ายแม่นี่
เออ
โอ้โอ้โอ้
เอาสู้ๆ
ยังว่าคิด ว่าสิ พาลูก ไปจั่งใดเฮ็ดจั่งใดลูกเอ้ยคิดยังว่า
เอาตราบใดที่ยังติดต่อกันได้อยู่ก็เดี๋ยวช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
เอาบ่มีหยังขาดเหลือหยังบอกข่อยเด้อ
นั่นล่ะคัน
ครับผมพี่ครับ
เอาสาธุเด้อยาย
เออสาธุบักหลาเอ้ยเจริญเจริญลูกเอ้ย
สาธุครับ สาธุมื้อนี้ก็ ลาพี่น้องไปก่อนเด้อกดไลค์กดแชร์ช่วยกันครับพี่น้องช่วยกัน
โชคดีเด้อลูกเอ
เออ้สวัสดีครับ
ย